สบายดีป้าลุง พบช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุงเอ้ย เฮาเอาหน่อไม้ไปให้ อันนี้ก็ให้อาเพิ่น อาเพิ่นลวกสุกี้ให้
สุกี้กับหมูกระทะ
เออ
ลง
แซ่บบ่แซ่บมื้อนี้ฮะ
แซ่บ
ขอบใจอาแม่ ขอบใจอาเทนหลายๆเด้อ ว่าจั่งซี้ ที่ลวกสุกี้ให้ ว่าจั่งซี้
เด้ออาเทน
เออ อาเทนสิไปป่าจั่งใด๋ สิเมือป่าจั่งใด๋
เหี่ย
โอ้ย หูขาดมันเหี่ยนะ สั่งแล้วพอละ ตักเอาแซ่บ ตักเอา ตักเป็นบ่ฮะ
สบายดีพี่น้อง
ตักให้หน่อยยาย ตักให้เพิ่นแหน่
บ่ ไปตักให้ลูกบ่
เออ ตักเอาเลยเด้อ ให้พ่อน้องมอสบ่กินบ่ เออ มา
เอามากินผัก
ตั้งหั่นแหละ ยับเข้า ยับเข้า
พ่อ พ่อแม่ เอาอะไร
ฮะ
พอแล้ว
พอแล้ว
เอาไลค์แตะซะ
เรียกว่าปลาลงโต๊ะลงหลี่บ่ลงบ่ฮะ
ขาคน
ตักเอาเลยเด้อคุณตักเอาเลย
เฮ็ดจังห้ามอยู่เลย
เป็นไงยาย ปลาซิวนะ
นี่ลูกถั่วหน่อย
บ่แม่
ปลาซิวเฮ็ดจังห้ามอยู่
เออ กิน กิน กิน
หลายหลาย
ถอกเอาน้ำจิ้มนะ คันอันนั้น เออ ถั่วนั่นก็ได้ กินก่อน กินก่อน บักไผบ่แม่ขายบักถั่ว แม่จะกินแต่บักถั่ว
ปลาหน้าไม่ได้เตะนะ
บักถั่วเรา บ่ บักถั่วเราแซ่บเลย บักถั่วเรา
ซื้อเลยแหละ
ถั่วละอันใด
นั่นบักแตง ปลาหน้าน่ะบักถั่ว
ปลานิ้วบักแตง ปลาหน้าบักถั่ว เออ
เจ้าก็ซื้อเอาอย่างละ 10,000
อย่างละ 10 แซ่บบ่แซ่บ
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดีป้าลุง
ขอบใจเด้อเทนเด้อ เฮ็ดสุกี้ให้กินสิ
ว่าดีๆ ดีๆ ว่าดีๆ
ตักเอา
ตักเอา ตักเอา
เอา เบิ่ง เพิ่งเรียกว่าได้กิน
เรื่องละยายบ่ได้กิน ได้ยายรสชาติแซ่บบ่ อาเพิ่นลวกให้ได้นี่ เป็นจั่งใด แซ่บว่าซั่น
แซ่บ
บ่กิน กิน กินให้ลุงเบิ่งเด้อผู้ โอ้ย แซ่บหน่อย กินเป็นตาแซ่บขนาด ปลาบ่ลงว่าซั่น ปลาฝนตกบักแฮง
ถ้วยเดียว
ปลาบ่ลง ในถ้วยเดียว
มันก็ซ่า
ปลาซิว
ซิวตัวน้อยๆ
ขี้คร้านเลือกหั่นแหละ ปลาซิวน้อย ฝนก็ตก
เมื่อวานได้ถ้วยนี้แล้ว
ปลาซิวนะ
แซ่บ เอามาปล่อยน้อง
เฮาอยากได้ปลาซิว ปลาซิว เอิ้นปลาซิวหยังก็ตัวใหญ่ๆนะยาย เอามันหมกบ่ หมก ฮะ
ซิวเอา
ปลาซิวขาวบ่ ปลาซิวขาว ปลาซิวหยังแม่ ปลาซิวขาวบ่ ปลาซิวขาวเนาะ แม่นแหละ ปลาซิว ปลาซิวขาว
ปลาซิวขาวตัวใหญ่
ๆ เออ ใหญ่ๆนะ เอามาหมกแล้วก็บีเคิ่ง บีเคิ่ง ป้า ตัวแซ่บขนาดใด
ขอละปิ้ง
ปิ้งบ่
ตัวใหญ่นะปิ้ง
ยายเพิ่นมักปิ้ง แซ่น้อยนี่บ่ปากเลยเนาะ
แซ่บบ่แซ่บ
<laughs> เอาปลามาให้บ่สั่นไอ้ตองว่า เอาปลามาให้บ่ บ่ยอมเพิ่น เอาปลามาให้ว่ะ
อืมบ่
อย่าไปนั่งนั่งนั่งนำกัน สบายดีป่าลุง
เดี๋ยวมันเอา ตามให้แม่มันจะแล้วนะ
เอาปลามาให้ได้ซะเอาปลามาบ่บ่หยอกเอามาบ่เอาปลามาบ่ บ่หยอก
ว่ากันแล้วว่ามันว่าเอากบมาให้แม่นะหลายบ่
ฮะ เอากบให้ ไผบ่ ไอ้ต้อง
อืม เอาปลามา
ปลา
เอาลงกงมา หัว
ฉางมันแล้วหัว
อืม
จักเนี่ยจวงจะไปใส่
อืม
จวงจะไปใส่
ก็ละละเอาแล้วละ
เอาบ่แซ่บข่อยตักให้มาตักให้
ตีบ่แซ่บ เธอกินที่หนาม
กินกับของมัน
เอากินหลายสิ แห่งน้อยตู้แห่งน้อยก็ข่อยตะกี้ข่อยแห่งใหญ่กว่า อีโฟมันยังกบเมื่อคืน
เนี่ยกบสามตัว บ่มี
เลือดปลาสิลง
ที่จำห้ามเนี่ยอันปากว่านั้น ดำขือ ปลา
ทำบ่ลง
อืม เอาบ่ลง
เอาเดี๋ยวลงแล้วปะ บ่ได้แย่งเบิ่งมันตกตอนเขาค่ำเนาะตอนแรงบ่ตก
เฮ้ยทางบ้านจะได้ปลาคาย
ไป
ครับที่
เคยตอนใช้
ไปชื่อ อืมน้องพายเขาน่ะ
เห็นได้กินเขาซื้อมาได้กินเนี่ยว่าม่วน
บ่แซ่บ
แบบว่ามีบ่มีได้กินมานี่เอ้ยไก่กับบ่ไก่
บ่แซ่บ อย่างเยอะ
เห็นแต่ยังไหนมันบ่ม่วนได้
มากินแล้วแซ่บเนาะ กินเถอะ
ชุบเบิ่นเอาจานเขาคืออะไร
เฮ้ยสุกมันจะ
มันเอาห่วงเบิ่นของอาจารย์
สุกลายเนาะเจ้า
เจ้าจะเกี่ยวเขาเจ้าก่อนผมจักแม่ เหมือนกัน อาจจะเกี่ยวเขาเจ้าก่อนนี่ได้เนาะ
อืม เริ่มแก่กันนั่นนี้เกี่ยวก่อน
บ่อยากหายบ่ นำนะบ่ บ่มัก
อะไรรวมผิดจะลูก
บ่เฮ็ดตลอดนี่ เป็ดกอกไก่ มันสิจับได้แต่ใหญ่ตัวพวกมันไปไกลๆไกลเลยนะ
บ่ได้จับ มันจะยิงกันแล้ว ไม่แต่ยิงกิน
บอกเรื่องมันได้จริง
ยิงแล้วมันอยากยิงอ่ะ
ฮะ
ยิงแล้ว
จริงกินเบิดเลยไปไกลนะ
อืม
ไปเด้อกินไก่
น่าจะกินซองโต
ขอโทษนะ ตัวข้าคอยไปจับมันจับบ่ได้
โอ้ยมันบินไปไก่ปันไก่ป่า
อืม
เมื่อนะครับบักน้าอยาก เขาขอซื้อนี่แหละ
ใครตัวดำเนี่ย
ตั้งให้เขาแล้วเขาเอาเงินให้60 บาท
ไก่มันบ่ใหญ่บ่ ไก่ ไก่
พันไก่ป่าเนาะ
เจ๊มันคันพันกับปลามันโตบ่ใหญ่อยู่แล้วสังกะปั้นนี่
อืม
มือนะ
หักซีดมันแขน
เออ ลาบกินนี่ได้เลย
อืมก้อยสักก้อย แซ่บได้ ใส่หอมใส่ ถั่ว
อืม ไปบ่
กินเบิด อ๋อมีอับแซ่บนะมันเนาะ
หึ
ยังมีอับหมูเนาะ
อืม ไปหน่อย
เรา
ผู้สาวบ่มาเล่นนำแล้วโอ้ยไวเลยแซ่บ เอื้อยมาดินนำ
แนมเขาดุอะไร
เนี่ยผู้สาว <laughs> เนี่ยผู้สาวมาเนี่ยบ่ได้
เอาไปดูไม่ได้เลย
เราดี
มาตาย
ตักให้แน่ตักให้แน่
ตาดีดี
เยอะใช่มันต่อไป
นี่ค่ะอีเมลนี่มั้ย หนาจุดเอื้อมเลย อ๋อ
ถ้าพอคลิปหนาไปลงไง เฮาก็สิกลับแล้วทางมันเปื้อนแห้งเลยโอ้ยมากัน เขาเจ้าเฮ็ดทางใหม่ใครแน่